ถ้อยแถลงของอาร์เน่ สลอต ดิโอโก้คือแก่นแท้ของคำว่านักเตะลิเวอร์พูล สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เรียบเรียงโดยหมี่เหลือง ในค่ำคืนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเดินทางไปยังแอนฟิลด์เพื่อวางดอกไม้และไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของดิโอโก้โชตา ผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เน่ สลอตได้ออกแถลงการณ์ผ่านสโมสรอย่างเป็นทางการ ถ้อยคำของเขาเปี่ยมไปด้วยความเศร้า ความเห็นอกเห็นใจ และการระลึกถึงนักเตะที่เพิ่งกลายเป็นอดีตคนสำคัญของทีม จะพูดอะไรได้ในเวลานี้ ในขณะที่ความเจ็บปวดมันสดใหม่และรุนแรงเหลือเกิน ผมอยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีคำไหนจะเพียงพอ สิ่งที่ผมมีคือความรู้สึกล้วนๆ ความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนก็มีเหมือนกัน ต่อคนที่เรารักอย่างสุดหัวใจ และครอบครัวที่เราห่วงใยไม่แพ้กัน ความคิดแรกของผมไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่เป็นในฐานะพ่อ ลูก พี่ชายและลุง ความคิดเหล่านั้นเป็นของครอบครัวของดิโอโก้และอันเดรซิลวา ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสีย ซึ่งไม่มีใครต้องพบ ข้อความจากผมถึงพวกเขามีเพียงหนึ่งเดียว You never walk alone ผู้เล่นของเรา สตาฟของเรา และแฟนบอลทั่วโลกจะอยู่เคียงข้างพวกคุณ และจากที่ผมเห็นในวันนี้ ครอบครัวฟุตบอลทั่วโลกก็รู้สึกแบบเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่การตอบสนองต่อโศกนาฏกรรม แต่มันเป็นปฏิกิริยาต่อความดีงามของบุคคล และความเคารพที่ทุกคนมีต่อดิโอโก้และครอบครัวของเขา สำหรับพวกเราในฐานะสโมสร ความช็อกเต็มเปี่ยม ดิโอโก้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่นของเรา เขาเป็นคนที่เรารัก เป็นเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงาน และในทุกบทบาทเขาเป็นคนพิเศษ ผมอาจพูดได้มากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เขามอบให้ทีม แต่ความจริงคือทุกคนที่ดูเขาเล่นย่อมเห็นด้วยตา ความขยัน ความมุ่งมั่น คุณภาพ ความกระหายและประตูสำคัญสำคัญ เขาคือแก่นแท้ของคำว่านักเตะลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง และยังมีอีกด้านหนึ่งที่บางคนอาจไม่เคยได้เห็น เขาไม่เคยพยายามทำให้ตัวเองเป็นที่รัก แต่กลับกลายเป็นที่รักของทุกคน ไม่ได้เป็นเพื่อนกับแค่ใครสองสามคน แต่เป็นเพื่อนของทุกคน เป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีแค่ได้อยู่ใกล้ เป็นคนที่รักครอบครัวสุดหัวใจ ครั้งสุดท้ายที่เราคุยกัน ผมเพิ่งแสดงความยินดีที่เขาได้แชมป์เนชั่นส์ลีก และอวยพรล่วงหน้าสำหรับพิธีแต่งงานของเขา มันคือช่วงฤดูร้อนในฝันของเขาและครอบครัว และนั่นยิ่งทำให้ความสูญเสียครั้งนี้เจ็บปวดเกินทน ตอนที่ผมเพิ่งเข้ามา หนึ่งในเพลงแรกที่ผมได้ยินจากแฟนบอล คือเพลงที่พวกเขาร้องให้ดิโอโก้ ผมยังไม่เคยร่วมงานกับเขาเลย แต่แค่ได้ยินเพลงนั้น ผมก็รู้แล้วว่า ถ้าแฟนลิเวอร์พูลที่เคยผ่านนักเตะระดับโลกมามากมาย มอบเพลงเฉพาะให้เขา เขาต้องพิเศษจริง ๆ เราสูญเสียคนพิเศษในสถานการณ์ที่โหดร้าย และเรายังทำใจไม่ได้ เพราะเหตุนี้เราทุกคนที่สโมสรต้องยืนหยัดร่วมกัน เราต้องอยู่เพื่อกันและกัน เพื่อดิโอโก้ เพื่ออันเดรซิลวา เพื่อครอบครัวของพวกเขา และเพื่อหัวใจของเราเอง ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งถึงรูธภรรยาของดิโอโก้ ลูกทั้งสาม และพ่อแม่ของดิโอโก้และอันเดรซิลวา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะเฉลิมฉลองให้กับชีวิตของดิโอโก้ เราจะนึกถึงประตูเขา เราจะร้องเพลงเขา แต่ตอนนี้เราจะระลึกถึงเขาในฐานะมนุษย์ที่ไม่เหมือนใคร และโศกเศร้าไปกับการจากไปที่ไม่มีวันลืมเลือน เขาชื่อดิโอโก้ อาร์ ไอ พี You Never Walk Alone.